กราบสวัสดีพี่ๆ น้าๆ ทุกผู้ทุกคนทุกท่านนะครับผม ก็กลับมาพบกับกระผมเซียนโป้นะครับผม วันนี้ก็ในช่องหาทำไปเรื่อยนะครับผม โดยกระผมเซียนโป้เองนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยๆนะครับผม โดยกระผมเซียนโป้เองนี่นะครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับผม มาจับแมงอีนูนตัวใหญ่กันนะครับผม หมานไม่หมานไม่รู้นี่เจอแล้วครับผม เจอแล้วผมเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม นี่ลักษณะแมงอีนูนใหญ่นะครับผม นี่นะครับผม นี่แน่ มันครับผม โดนครับผมโดนเซียนโป้หนึ่งตัวครับผม นี่นะครับผม ดูได้เลย นี่นะครับผม ไม่บินไม่หนีนะครับผม จับครับมาบเขาให้เสร็จเซียนโป้ครับผม ไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ไปเรื่อยๆส่องหาไปเรื่อยๆครับผม ประมาณปานใดครับผมวันนี้ ดูอาการแล้วไม่น่าออก ดูอาการแล้วไม่น่าออกครับผมแมงอีนูนใหญ่ นู่นนะครับผมนู่นอีกตัวเห็นหรือเปล่าไม่รู้ครับผมเดี๋ยวจะดูลักษณะนะครับผม ดูลักษณะกันเลย เดี๋ยวดูลุยป่าก่อนนะครับผม จะดูนะเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม นู่นนะครับผม นู่นนะครับผม เห็นหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเดี๋ยวจะโน้มมาให้ดูนะครับผม จะโน้มให้ดูไม่ได้มีอะไรสอยนะครับผม อึ๊บ ถึงไหมเนี่ย นี่นะครับผม โอ้เจอแล้วครับผมนี่อีกหนึ่งสองตัวเลยนะครับผม นี่นะครับผม มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับผม เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับผม เสร็จเซียนโป้ครับผม เห็นหรือเปล่าครับผมใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูเอาแล้วครับผม มันครับผม มาพอให้นี่นะครับผมสามตัวครับผม สามตัวแล้วครับผม ไปครับผม ไปกันต่อนะครับผม ไปกันต่อไม่รอรี ไปกันต่อไม่รอรีนะครับผมเผื่อจะเจอครับผม เผื่อจะได้ครัวเจออีกแล้วครับผม เจออีกแล้ว ไปดูนะครับผม ไปเก็บก่อน นี่นะครับผม เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมอันนี้เจออีกแล้วครับผมโอ้โหมันเลย เห็นหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวจะโน้มให้ดูใกล้ๆแล้วผม นี่นะครับผมใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูเอาเองนะครับผม ดูลักษณะแบบนี้นะครับผม เห็นหรือเปล่าจับครับผมนี่นะครับโอ้โหหมานจัดครับผม ตัว ไปต่อครับผม ไปต่อไม่รอรี เพื่อจะเจอ ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆ ค่ำคืนนี้ก็ดูไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับผม ไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่า หรือพวกจับไปหมดแล้วก็ไม่รู้นะครับผม ส่องไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับผม ก็ป่าก็รกทึบอยู่นะครับผม แต่ก็มันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับผม ถ้าใครจะมาก็มาได้ แต่ก็ต้องระวังเอาเองนะครับผม ต้องระวังเอาเอง ดูดิ ทางนี้จะมีไหมเนี่ย ไม่เคยออกกัน นู่นเจออีกตัวแล้วผม เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวจะไปให้โน้มให้ดูนะครับผม จะโน้มให้ดู นี่นะครับ นู่นนะครับผม จะให้โน้มให้ดูใกล้ๆนะครับผม แต่ความจริงเซียนโป้ก็ปกติจะจับคู่นะผม อันนี้ไม่ค่อยจับคู่ อันนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ มันก็จะเป็นเดี่ยวๆ อะไรประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวดูกันนะครับผม อ่ะ โป้จะโน้มให้ดูนะครับผม นี่นะครับผม เห็นหรือเปล่า ดูใกล้ๆนะผม ดูใกล้ๆ นี่นะครับผม มันจะอยู่ต้นพงอะไรต้น แถวบ้านเซียนโป้เรียกต้นพงนะครับผม นี่นะครับผม มาพอให้ นี่นะครับผม ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูเอานะครับผม มันมาครับผม ก็ไปต่อครับผม เก็บก่อนไม่รอรีแล้วไม่รีรอนะครับผม หาไปเรื่อยๆครับผม ก็พอได้กินอยู่นะครับผม ค่ำคืนนี้ ก็ยังไม่เยอะครับผม ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ หรือยังไม่ค่อยออกประการใดนะครับผม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จก็คือว่าได้หมานนิดนึงครับผม ได้หมานนิดนึงก็ค่อยชั่วผม มาไม่เสียเที่ยวครับผม มาแบบไม่เสียเที่ยวนะครับผม ส่องไปส่องมา ส่องไปเรื่อยๆครับผม ส่องไปเรื่อยๆ เผื่อจะเจอความหมาน เผื่อเจอความหมาน ก็อย่างนี้ครับผม ตามภาษาบ้านนอก ก็การอย่าหาอยู่หากินของเซียนโป้นะครับผม ก็เป็นสภาพแบบนี้ครับผม ยามค่ำคืนก็ออกล่ากันนิดนึง ก็ก่อนที่ออกล่าก็ควรจะป้องกันตัวเอง เซฟตัวเองให้ดีนะครับผม นี่นะครับผม มาแล้ว มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่นะครับผม บินมาหาเลยครับผม ตัวนี้บินมาหา นี่แน่ นี่แน่ครับผม ตัวนี้บินมาหาเลย นี่นะครับผม นี่แน่ โอ้โห หมานจริงๆ เสร็จเซียนโป้ครับผม ตัวนี้บินมาหาเลย ไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับผม พอตกดึกๆ มันก็จะเล่นไฟแบบนี้นะครับผม ส่องไปส่องมาเผื่อจะลงนะครับผม ก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับผม วันนี้ก็ถือว่าไม่ออกเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็พอหาได้อยู่ แต่ก็ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ถือว่าหาได้แต่ก็ยังไม่ค่อยออก ยังไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ครับผม แต่ก็ยังพอมีตัวให้จับอยู่ ดูก่อนนะครับผม ดูเสียงมันบินมาหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ไม่แน่ใจครับผม ก็เลยหยุดฟังเสียงแป๊บหนึ่ง เผื่อแมลงจะบินเข้าหานะครับผม มันก็จะเล่นไฟนะครับผม ก็วันนี้ตามสไตล์เซียนโป้นะครับผม แมงอีนูนเล็กไม่เอานะครับผม แต่ก็เยอะอยู่ครับผม แมงอีนูนเล็ก วันนี้มาหาแมงอีนูนใหญ่นะครับผม นี่นะครับผม เห็นหรือเปล่าครับผม แมงอีนูนเล็กเพียบเลย แต่ก็มาหาแมงอีนูนใหญ่นะครับผม นู่นใช่หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อน นู่นอีกตัวครับผม ส่องไปส่องมาก็เจออีกตัวแล้ว น่าจะใช่ครับผม นู่นนะครับผม เดี๋ยวไปส่องใกล้ๆให้ชมนะครับผม จะดูเลย ปึ๊บ นี่ครับผม ป่ารกนะครับผม ป่ารกป่าทึบอยู่ ก็ต้องพิจารณานะครับผม นี่นะครับผม ดูนะครับผม นี่เนี่ย นี่นะครับผม นี่นะครับผม อุ้ย ร่วงแล้วครับผม ไหนวะ นี่นะครับผม นี่นะครับ มันจะมีอีกตัวอยู่ตรงไหนเอ่ย บินมาแป๊บๆแป๊บๆเมื่อกี้ ยังเงียบปล่อยมันก่อนนะครับผม ถ้ายังเงียบปล่อยมันก่อน เดี๋ยวก็บินมาครับผม นี่นะครับผม ไม่ได้สร้างคอนเทนต์นะครับผม อันนี้เรื่องจริงนะครับผม เก็บครับผม อาโธ่ มันมาครับผม ครับ ก็ไปเรื่อยๆครับ พี่ทิศได้ปะ โอ้ นี่ครับผม อันนี้ดูอาจารย์นะครับผม อันนี้เป็นอาจารย์ นี่เดี๋ยวดูนะครับ ดูของอาจารย์ ป๊าโต เฮ้ย ดูก่อนดิพี่ทิศ เออ โอ้ ก็วันนี้ก็แค่นี้นะครับผม วันนี้ก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ก็ผมเซียนโป้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันแล้วผม เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับผม สวัสดีกลางป่าเลยครับผม ก็ไม่ได้เห็นหน้ากันเลย เพราะว่าเห็นหน้าจนเบื่อนะครับผม สวัสดีนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากช่องอาน้อยนิดด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม